สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกนะคะ ทีมงาน Ford บานปลายค่ะหญิงอยู่ Ford Auto Gallery สาขาปทุมธานีนะคะ วันนี้รถรุ่นที่หญิงจะนำมารีวิวให้ชมกันนะคะ ตัวนี้จะเป็น Ford Ranger นะคะ สี่ ประตูรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ ก็จะเป็นยกสูงนะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ ตัวนี้ราคา เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เครื่อง สองพันสองร้อย นะคะ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะคะ แรงบิด สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรนะคะ เดี๋ยวมาชมกันค่ะว่าคันนี้หญิงแต่งอะไรบ้าง บอกเลยจัดเต็มทั้งคันเลยนะคะตัวคันนี้แต่งฟรีทั้งคันเลยนะคะ เริ่มจากสกู๊ปด้านบนก่อนนะคะ ด้านบนหญิงใส่เป็นสกู๊ปทรงฟิตนะคะ มีลายม้ามัสแตงนะคะ ตัวนี้มาใหม่เลยหญิงจัดให้ลูกค้านะคะ สกู๊ปก็จะเป็นสีขาวสลับกับสีดำด้านนะคะ สวยๆเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็กระจังด้านหน้านะคะ หญิงก็เปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่นะคะเป็นกระจังหน้าทรง สาม ดี นะคะ ก็จะมีไฟ แอล อี ดี สีขาวแบบนี้นะคะ สามจุดแบบนี้นะคะ พร้อมกับโลโก้คำว่า Ford นะคะ สีดำสลับแดงนะคะ ตัวนี้ลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะคะ ว่าต้องการโลโก้ Ford นะคะ เป็นสีดำขอบอะไรนะคะ ตัวนี้มีขอบขาวก็มี หรือจะเป็นดำล้วนก็มี หรือจะเป็นน้ำเงินก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ด้านหน้านะคะดุดันแบบนี้เลยนะคะ เป็นกันชนหน้าเหล็กนะคะ ตัวนี้จะเป็นของ hamer เลยนะคะ ของ hamer แท้เลยนะคะแล้วก็จะมีหูลากด้านหน้าแบบนี้นะคะ ใช้งานได้จริงนะคะ ตัวกันชนด้านหน้านะคะ ก็จะมีตัวนี้เป็นไฟตัดหมอกนะคะ พร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ตัวนี้ใช้งานได้จริงนะคะ แล้วก็มาที่ไฟของเราบ้างนะคะ ตัวไฟหญิงก็เปลี่ยนไฟให้ลูกค้านะคะ เป็นตัวนี้จะเป็นไฟมัดแตงนะคะ ก็จะมีครีบมัดแตงแล้วก็เปลี่ยนไฟเป็นไฟตัวนี้ก็เป็นโปรเจคเตอร์นะคะ พร้อมกับเป็นไฟวงแหวนด้วยนะคะ แล้วก็มีไฟวิ่งกลางวันแบบนี้นะคะ จัดให้ยกเซตใหญ่เลยนะคะ พร้อมกับครอบไฟหน้าสีดำด้านแบบนี้นะคะ ก็ทำให้ match กับชุดแต่งได้อย่างลงตัวนะคะ ด้านข้างตัวรถบ้างนะคะ ก็จะมีซุ้มล้อนะคะ ตัวนี้ลูกค้า request ว่าไม่อยากได้แบบหมุดนะคะ หญิงจัดให้นะคะ ซุ้มล้อขนาด หก นิ้วนะคะตัวซุ้มล้อเหมือนเดิมค่ะ ไม่ไม่เจาะตัวถังนะคะ ก็จะมีกิ๊บล็อกแล้วก็ซีลงานอย่างดีนะคะ ซุ้มล้อก็จะเป็นสีดำด้าน มาที่ยางบ้างนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นยางฮันคุกนะคะ สเปคยางอยู่ สองหกห้าหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะคะ ลูกค้าชอบหน้ายางกว้างๆนะคะ ก็เลือกเป็น สองหกห้าหกห้า อาร์ สิบแปด นะคะ เป็นฮันคุกนะคะ เอ ที ทู นะคะ ยางก็ all terrain นะคะ ขับได้ดีกับทุกสภาพพื้นถนนนะคะจับคู่มาพร้อมกับแม็ก Oasis นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นลายยอดฮิตเป็นสีดำมีแล้วก็มีหมุดคล้ายๆหมุดกับสี โครเมียมนะคะ ก็ตัดกัน ดำตัดเงินนะคะ สวยงามแบบนี้เลย ตัวนี้เป็นแม็กลายยอดฮิตลายหนึ่งเลยนะคะ ด้านข้างนะคะ ตัวแก้มตัวกระจกมองข้างของรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus จะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ที่แก้มข้างนะคะ หญิงเพิ่มเติมเป็นสติกเกอร์กราฟิกนะคะ เขียนคำว่า Ranger นะคะ สีดำ ลูกค้าเลือกได้ว่าอยากได้ลายไหน หรือว่าอยากได้สติกเกอร์สีอะไรนะคะหญิงหญิงยินดีจัดให้นะคะ แล้วก็มือจับของรุ่นนี้เป็นสีดำด้านอยู่แล้วนะคะ เพิ่มเติมมาคือเบ้ารองมือนะคะ สีดำนะคะ มีโลโก้คำว่า Ranger นะคะ ตัวนี้ลดรอยขีดข่วนเวลาเราเปิดปิดประตูรถนะคะ ฟิล์มติดให้เป็นเซรามิกนะคะ ความเข้ม หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันนะคะ ลูกค้าต้องการแบบกลางๆ ไม่เข้มมากก็แนะนำเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ พร้อมกับกันสาดสี่ชิ้นแบบนี้นะคะ เวลาลูกค้าจอดรถแบบนี้ค่ะ ตากแดดแล้วก็ เอ่อลดกระจกลงมาแล้วก็ช่วยให้ห้องโดยสารของเราไม่ร้อนมาก แล้วก็ระบายความร้อนได้ดีนะคะ ข้างบนติดเพิ่มเป็นราวหลังคาสีดำนะคะ ตัวนี้ก็สวยงามรับกับชุดแต่งได้อย่างดีเลย ด้านท้ายมีครอบฝาถังน้ำมันสีดำด้านเพิ่มให้นะคะ ตัวนี้ก็ลดรอยขีดข่วนเวลาเราเปิดปิดฝาถังน้ำมัน แล้วก็ roll bar เหล็กตัวนี้เป็น Outlander แบบทรงแขนยาวนะคะ ตัวนี้ก็มีที่มัด แล้วก็มัดอันนี้มัดของได้จริงนะคะ พาดของได้นะคะ แข็งแรงทนทานรับน้ำหนักได้ดีเลย ตัวนี้ก็เป็นทรงยอดฮิตของ Outlander เลยนะคะ ที่ที่ติดกับ Ranger แล้วก็สวยงามมากเลย ด้านหลังก็จะเป็นที่เพิ่มเติมมาจะเป็น ตัวนี้เบ้ารองมือนะคะ เป็นทรงปลายดาบนะคะ สีดำด้านเช่นเดียวกัน ก็ลดรอยขีดข่วนเวลาเราเปิดปิดฝาท้ายนะคะ แล้วก็มีไฟทับทิมท้ายแบบนี้ด้วย สติกเกอร์กราฟิกค่ะ เพิ่มเติมให้ด้านหลังนะคะ ลูกค้าเลือกได้ว่าจะติดหรือไม่ติดหรือชอบแบบไหนนะคะ เลือกได้หมดเลย แล้วก็ตัวกันชนท้ายหญิงเปลี่ยนให้เป็นทรง Outlander นะคะ เป็นยี่ห้อ Outlander นะคะ มีหูลากจูงนะคะ ใช้งานได้จริงนะคะ แล้วก็มีไฟท้ายแบบนี้นะคะ ไฟส่องสว่างป้ายทะเบียนก็มี แล้วก็มีลูกตุ้มนะคะ ใช้ลากจูงได้จริงนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่ของ Outlander เลยนะคะ แถมให้นะคะ แล้วก็จะมีตัวไฟท้ายก็จะมีครอบไฟท้ายสีดำด้านครอบให้ด้วยนะคะ จะได้แมทกับชุดแต่งสวยๆเท่ๆเลย เดี๋ยวไปชมกันว่าด้านใน มีอะไรที่หญิงแต่งเพิ่มให้บ้างนะคะ เพิ่มเติมเป็นเบาะหนังนะคะ จากเดิมเป็นเบาะผ้านะคะ เพิ่มเติมเป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายสีแดงสวยๆเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็พวงมาลัยของรุ่นนี้ก็จะมีฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยก็จะเป็นแฟนพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ รถ เอ็กซ์ แอล Plus ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เพิ่มเติมมาคือ กุญแจรีโมทนะคะ ตัวนี้กุญแจรีโมทมาจากโรงงานแล้วนะคะ ถ้าเป็นตัวเดิมจะเป็นกุญแจธรรมดานะคะ ตัวนี้เปลี่ยนมาเป็นกุญแจรีโมทแล้วนะคะ มาที่จอกลางบ้างนะคะ จอกลางก็เปลี่ยนให้ใหม่เป็นจอ Android นะคะ ขนาด เก้า นิ้วนะคะ ก็ทัชสกรีนได้ จะจอเราคล้ายๆกับมือถือเครื่องหนึ่งเลยค่ะ ดูหนังฟังเพลงได้มี Navigator สามารถเชื่อมเชื่อมบลูทูธได้ทั้งสั่งการด้วยเสียงได้นะคะ แล้วก็สามารถโหลดแอปพลิเคชันใช้ในจอนี้ได้เลย เรียกได้ว่าระบบเราครบครันเลยนะคะ Airbag เอ บี เอส นะคะ รุ่นนี้มีนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจโปรโมชั่น Ford Ranger ทุกรุ่นนะคะ สามารถสอบถามหญิงได้เลย ทุกรุ่นสามารถแต่งแบบนี้ได้หมดเลยนะคะ แคมเปญหญิงเยอะแยะเลย ชุดแต่งแบบนี้แต่งทั้งคันหญิงแถมให้ฟรีนะคะ หรือจะเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์หญิงก็จัดให้ได้ หรือจะเป็นส่วนลดราคาพิเศษนะคะ จัดให้ได้ทุกแคมเปญเลยนะคะ เดี๋ยวหญิงทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างนะคะ ลูกค้าชอบแคมเปญไหนโทรหาหญิงได้เลยนะ หญิงจัดได้ทุกอย่าง แล้วก็มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านลูกค้าเลยนะคะ ลูกค้าเต็มเอกสารไม่ยุ่งยากไฟแนนซ์เขาก็วิ่งไปเซ็นให้อย่างรวดเร็วนะคะ ก็ติดขัดตรงไหนก็โทรหาหญิงได้เลย ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หญิงด้วยนะคะ แล้วก็ลืมไปรถที่หญิงแต่งแบบนี้นะคะ หญิงแจ้งประกันคุ้มครองชุดแต่งให้ลูกค้าด้วย ก็ลูกค้าจะได้ขับขี่อุ่นใจนะคะ แล้วก็มีบริการหลังการขายหลายอย่างเลย ก็พวกคูปองค่าแรงหรือฟรีรับประกันอะไรเงี้ยค่ะฟรีให้หมดนะคะ ก็วันวันนี้ไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ